อืม
เสมอต้นเสมอปลายเด้อ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้อง
จะไปมันพาอยู่
อันนี้คือซ่องของไผ่
แม่น้องบุ้มเด้อพี่น้อง
อันนี้คือซ่องของแม่น้องบุ๋ม
ฝากติดตามหน่อยเด้ อ
แม่น้องบุ๋มเพิ่นเปิดซ่องใหม่พี่น้องเอ้ย
เปิดช่องใหม่
ไปแล้วบ่าว
ประกาศเด้อประกาศเด้อเปิดซ่องใหม่เพิ่นได้เป็น
เออ
แล้วบ่าว
FC แม่น้องบุ๋มเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งนี่
ก็ให้เห็นมึงน่ะกว่ามึงละโผล่หน้าเข้ามา
เบิ่ง
เอามาเด้อ
ตื่น
ย่ามาอย่างกล้อง
ไกลไกลไปบ่
โอ้
ตกเตียงซะ
ตื่นเต้นแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
กับแม่นสิตกเตียงเลยแหละ
เอียงหัวควันอยู่บ่
สามสาวดาวกกหว่าบ่นี่บ่
อืม
สามสาวดาวก็ว่า คัก ฟังคักๆได้นี่
กล้องสะปะงามแท้สู้
จากขี้ไหล่ก็เป็นงาม
หน้าแม่น้อง น้องบุ้มดำดำกันยังขาวเนาะ
โปดหมวกในซะนี่
แม
ก็จะเฮ้ย
่นมาบ้านขู่เมืองคนก็ได้
ผมสนี่มันอยากพึ่ง รับป้องหมอ
มันก็สมควรแหละอยู่ดงอยู่ป่ามันก็นั่นแหละ
อืม เพิ่นเปิดซ่องใหม่
โอ้ส่องใหม่บ่ลูกหลา
ช่องใหม่
อืม
ฝากติดตามหน่อยเด้อ
ส่องส่องไพ่ส่อง
แม่น้องบุ้ม
ส่องเฮาเหรอ
แม่น้องบุม
อ๋อส่องแม่น้องบูม
อันเอื้อยอันลูกกกเพิ่นน่ะชื่อน้องคุกกี้เนาะแล้วเพิ่นใส่ชื่อลูกสาวหลาเพิ่นแม่น้องบุ๋มพี่น้องเอ้ย
แม่
แม่น
แม่น้องกิ๊กหันแล้วหักเปลี่ยนเป็นแม่น้องบุ้ม
เพิ่นมีลูกสองคนมีน้องกิ๊กแล้วก็น้องบุ๋มเพิ่นก็เลยตั้งชื่อให้ว่าแม่น้องบุ๋ม
อืมอืม อืม
เพราะว่าคันบ่ตั้งชื่อแม่น้องบุ๋มจังไดเมื่อนางอาละวาด
อันนี้ก็
นางอยากได้
นาง อยากได้ตั้งสองนาง เป็นแม่น้องบุ๋ม
อืม อืมอืมอืม
นางก็สิยิ้มอยู่เบิดมื้อพู้นแหละ
เอา เออนางมาตั้งซ่องเองบ่นี่
แม่
นางตั้งเองบ่ซ่องนะ
บ่
เรามา
นางน่ะมาให้ละบ่าวนี่มาให้หน้านี่ตั้งให้ นางเฮ็ดหยังก็บ่เป็นดอกหนังสือนางก็บ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นดอก
นางก็เลยอยากแบบว่าไปกับหมู่ไปกับอัน
ฝากกดติดตามมาสามสาวสี่สาวหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดยขอบคุณหลายๆเด้
เนาะก็สิเห็นอยู่
อ
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ
บ้านหยังเกาะดงคำหมื่น
แม่น บ้านดกขะเมิน
บ้านเขาไก่เซ มันก็เลยถ่วม
ใกล้สิ
แม่น
แม่นใกล้เซนำ
ซิมขามเมืองซน
ปีนี้ก็จะสิมาถ่วมตอนใดอีกเนาะ
อันได้ยินนั่นเวียดว่าน้ำน่ะท่วมบ้านเขาเจ้าแล้วได้
อัน
เริ่มเพียงเอวเพียงหยังขึ้นมาแล้ว
อืม
ขนาดบ้านข่อยท่วมบ้านเจ้าก็ท่วมว่ะ
เมื่อวานนี่น้ำท่วมมันพัทยาพี่น้องเอ้ย
โอ
โอ้
พายุเข้า
้
อืม
พี่ได้จนสิเพียงแอว
อ่
ป้า
เห็นคลิปใน TikTok ว่ะซอยค่อยแหน่ซอยค่อยแหน่น้ำท่วมแบบลอยน้ำเล่นหั้นนะตามมันซอ้ยอันตึกมีตึกมีหยังอะนะ
โอ โอ
อืม้
ในพัทยาเนาะของความเจริญของมันส่ำใด
แม่น
แม่นแม่น
น้ำก็ยังท่วมเนาะ
ท่วมตลอดพัทยา
อืม
จักไปท่วมจั่งใดเนาะเออ
แม่ ฝนมันตกแห้งมาจากระบาว
เพราะว่า คน
ฝากกดติดตามเนาะอันช่องแม่
น้องบุ้ม
น้องบุ๋มหั้นแหละพี่น้อง เนาะ สามสาวดาวกกหวาไปสักไปนำกัน
โดย
โอ้ย
ขาสาวหนึ่งคือจิ
กล้องสู้คืองามแต่สู้
งามบ่
งาม
จากหนากูแบบ
เนียนเลย
เนียนเลยน่ะ มันก็ดีแหละมันให้ความร่วมมือเจ้าของปานนี้นะ อืม
กล่องเนี่ยบ่
อืม
ให้ความร่วมมือจากหน้าจากฟองดำๆกับกลายเป็นขาวบ่
เออแบะอีดำนี่สรรพสร้างเป็น
เนียนเลย
แม่เจดำบ่
อืมบ่ได้สนใจกับเจ้าของ อีดำเบิ่ง อืม
เจ๊ก็บ่ได้สนใจกับแบะ
อืม เดแบะเถิกตัวน่ะ
อืม
ของเราก็แม่นแต่ตัวเดียวนี่แต่ว่าตัวดำๆนี่
อืม
มื้อนี้เฮามาก็คือมาเปิดช่องแม่น้องกิ๊กเนาะ
เนาะพี่น้อง
แม่น้องบุ๋ม
แม่น้อง บุ๋มแม่ลืม
อืม เอาปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละมาอันนี้ซื่อ่ๆซิมเพิล
แม่น้องบุ๋ม แม น แซมเปิลเบิ่ง
ต่อไปก็ท่าเบิ่งท่าชมเนาะ
โดยแม่น
อากะปิดนะแม่ อ้าวบ่ลาติเปิด เออ
ต้องขอบคุณหลายๆเด้อคลิปนี้ก็สิขอลาเพียงเท่านี้แหละ
คลิป
อืมพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ช่องน้องหนาดน้ำเนาะเบิดสี่สาวอะไรพี่น้องเอ้ยผักเบิ่ง
อย่าลืม
โดย
ผักส้มขอบคุณหลายๆเด้อ
น้องคำ
น้องคำนำโชค
สนีป่า
โดย
แม่น
สนีดง
ขอบคุณละเปล่าเนาะที่ตั้งช่องให้
สนีโคกโอ๊ยเป็นหน้าที่ของกูดอกตัวนั้นน่ะ
แม่
ปิดเลยเนาะ
โดยขอบคุณคือกันเนาะ
<laughs>